ลูกหนี้ที่มีหนี้เสียนะครับ สามารถไกล่เกลี่ยได้แล้วนะครับ กับโครงการมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้บัตรและสินเชื่อส่วนบุคคล เดี๋ยวมาดูกันคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระสำคัญสำคัญนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ได้ประกาศมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักค้ำประกัน มันครอบคลุมถึงคนที่เป็นหนี้ NPL แล้วก็ยังไม่ได้เป็นหนี้ NPL นะครับ หนี้ NPL คืออะไร อธิบายสั้นๆว่าก็คือหนี้ที่ค้างชำระเกิน เก้าสิบ วันนะครับ ก็ติด NPL พูดง่ายๆก็คือว่าเป็นหนี้เสียนั่นเอง โดยกลุ่มหนี้ NPL นะครับ แบ่งเป็น สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกนะครับก็คือหนี้ NPL ที่ยังไม่ถูกฟ้องแต่อยู่ในระหว่างการฟ้องร้องกันอยู่ กลุ่มที่สองก็คือหนี้ NPL นะครับที่ถูกพิพากษาแล้ว แล้วก็รวมถึงผู้ที่ถูกบังคับคดีแล้ว โดยต้องมีสถานะเป็นหนี้ NPL ก่อนวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หมายความว่าเราต้องค้างชำระเนี่ยเกิน เก้าสิบ วันเนี่ยก่อนวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ข้อเสนอที่ได้รับแล้วก็คือเอาไปใช้ได้จริงนะครับ ตามการผ่อนปรนนะครับ ก็คือว่า หนึ่ง ก็คือจ่ายเฉพาะเงินต้นนะครับ สอง ก็คือยกดอกเบี้ยค้างชำระให้ทั้งหมดนะครับ เมื่อผ่อนชำระสิ้นตามสัญญานะครับ สาม ก็คือว่ามีระยะผ่อนใช้หนี้ได้นานขึ้นนะครับ มันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้คือตัวอย่างของทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ผมก็เรามีหนี้นะครับที่เป็นเงินต้นอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับผมแล้วก็ดอกเบี้ยนี่คือ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ โดยที่เราไม่ต้องชำระดอกเบี้ยและเราแบ่งจ่ายดังนี้นะครับ ก็คือผ่อนชำระหนี้ได้สูงสุด ห้า ปีนะครับ โดยที่ปีที่หนึ่งถึงปีที่สามเนี่ยผ่อนชำระเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท แล้วก็ปีที่สี่ถึงปีที่ห้าเนี่ยผ่อนชำระเดือนละ สี่ร้อยสิบหก บาทเท่านั้นเอง ส่วนคนที่สนใจในเรื่องนี้นะครับ ผมก็สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับของสำนักงานศาลยุติธรรมกรมบังคับคดีและกระทรวงยุติธรรมและแบงก์ชาตินะครับ ได้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ จนถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยที่ผู้ที่ให้บริการทางการเงินนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบสอง แห่งนะครับ ก็จะเป็นธนาคารพาณิชย์ทั้งหมด สิบ แห่งนะครับ แล้วก็เป็นแบบ non bank อีก สิบสอง แห่งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะโชว์ขึ้นตอนนี้เลย ชุบ อ่า นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นะครับ วางลงไปข้างล่างนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ให้เพื่อนๆเนี่ยก็คือไปติดตามกันนะครับผม แล้วก็ติดตามข่าวสารนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับลูกหนี้ทุกๆคนนะครับ ที่ยังเป็นหนี้ NPL อยู่นะครับ แล้วก็ฝากแชร์นะครับ ไปให้ถึงกับคนที่เขาอ่าต้องการเรื่องนี้อยู่นะครับ ก็ส่งข่าวกันต่อไป หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับผม ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับ บ๊ายบายครับ